บ่าวไก่
อิหยัง
อิหยัง
อ่านสมุดสวดมนต์
กินนำบ่เนี่ย
กินอิหยังเอ่ยนี่
กระเพาะปลา
กระเพาะปลา
แซ่บๆ น่ะ กำลังฮ้อนๆ เลย
ไสกระเพาะปลา
ก็นี่
กระเพาะปลาหยังคือมีไข่ไก่
เอ้า กะกระเพาะปลา
ปลามันกินไข่ไก่ติ ตอนนี้หยัง
นี่แหมกระเพาะปลา
มันกากหมูอ่อนมันติ
โอ้ยเนาะ ก็กินเบิ่งก่อน
กินจั่งใด๋ มาหาตั๋วกัน
สิตั๋วจั่งใด๋ นี่แหมกระเพาะปลาแหม
กระเพาะปลาจั่งใด๋นั่น ตอนไก่โคโดอยู่หั่นน่ะ โอ้ย มาหาตั๋วกันหลาย กระเพาะปลากะกระเพาะปลา ซื้อมาต้มมาแกง เคยซื้อมาอยู่เนาะ เห็นอยู่ไหม เคยกินอยู่ไหม อันนี้มันต้มหยังนี่ ต้มเส้น ต้มอีหยัง ต้มไข่ใส่ไก่ใส่หยังนี่ โอ้ย หาตั๋วกันหลายสามี
อันนี้เขาเอิ้นว่ากระเพาะปลา มันเป็นอาหาร เป็นชื่อของเขา องค์ประกอบก็มีไข่ มีไก่ มีหน่อไม้ มีเส้นจั่งซี้ล่ะ แล้วเขาเอิ้นว่าต้มกระเพาะปลา
ต้มกระเพาะปลาจั่งใด๋ เอิ้นก็บ่ถืก ก็ต้มไก่ต้มไข่หยังก็ว่าไปตั๋ว ต้มกระเพาะปลา ก็เอากระเพาะปลาพุ้นเนาะมาใส่ อันนี้เอาไก่เอาหมูหยังมาใส่ มันสิแม่นต้มกระเพาะปลาจั่งใด๋
ปึกเลยเนาะ
จักผู้ใดแล้วปึกเนาะ
สิกินบ่เนี่ย
บ่กินดอก บ่ถืก ย้านเจ็บท้อง ย้านขี้แตกขี้เหี่ย
เขาเอิ้นว่ากระเพาะปลา มันเป็นชื่อของอาหาร ปึก
ใดคือสร้างตั้งชื่อแท้กระเพาะปลา
ต้องกินดอก ปึกหลาย ไปจ้ำตำน้ำตำบักหุ่งพุ้นไป
เฮ้ย บอกกระเพาะปลา มีฮอดหน่อไม้
นี่ แซ่บ
เจ้าไปไสมานี่
สิไปรีสอร์ท ไปนำบ่
ไปหยังรีสอร์ท ไปเอาลูกบ่
แม่น
เปลี่ยนบรรยากาศเนาะ
ไปนำบ่
เอาไปเลย กำลังได้บรรยากาศเลย
กินก่อนจั่งเว้ากัน
เด้
ไปหาเตรียมตัวพุ้น
เฮ็ดหยัง เตรียมตัวเฮ็ดหยัง
กินแล้วสิพาไปรีสอร์ทจั่งว่า
สิไปหยังรีสอร์ทติ
เอาไปหา
เปลี่ยนบรรยากาศติ
อุ้ยเนาะ หัวสมองเนี่ยมีแต่แนวเดียวเนาะ ไปหาเตรียมตัว
เสียงโทรศัพท์
ใช่ เดี๋ยวไม่
เป็นที่สอนเนาะ สักสามพอแล้วเนาะ
น้ำเดียวตายแต่แล้ว